สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับจะมาสปอยหนังนะครับเรื่อง ภูพานสะอื้นนะครับจะเริ่มเข้าฉายนะครับวันที่เจ็ดมีนาคม นะครับที่จะถึงนี้ นะครับกับนักแสดงก็ประกอบไปด้วยประธานห้างเสียงแพ้ว ฝ่ายเมฆะสาธิตตายตำหมอดกระสินยศพินโย ปุ้ยนิสกรต้นอีกพุ่มจันทร์ฟองไทยบ้านจิตโป่งล่างนะครับ ส่วนมากก็มีแต่เน็ตไอดอลนะครับ เรื่องสปอยหนังนะครับ คอนเทนต์นะครับก็มีนะครับอยู่หมู่บ้านนะแห่งหนึ่งนะครับ กันดารยากไร้นะครับประสบปัญหาเรื่องยาเสพติด และความขัดแย้งจากผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านนะครับ ทำให้ผู้ใหญ่บ้านคนก่อนนะครับเพิ่นถือลอบสังหารนะครับเสียชีวิตทำให้ผู้ใหญ่ทำให้ชาวบ้านนะครับต้องเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นะครับเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหา นะครับเราก็เลือกตั้งได้ซื้อนะครับผู้ใหญ่กึมนะครับ มีลูกชายซื้อมอดนะครับ นะครับแต่มอดเนี่ยนะครับมีความใฝ่ฝันนะครับอยากเป็นนักร้อง แต่ผู้ใหญ่กึมนี่อยากให้ มอดนะครับเรียนกฎหมายนะครับแล้วมาเป็นตำรวจ นะครับเพื่อที่จะได้ ดูแลบ้านเมืองนะครับ ส่วนยศนะครับเป็นหมู่ของมอดนะครับ อยู่กับแม่นะครับครอบครัวยากไร้ นะครับแล้วก็ไปอัด แผ่นเสียงนะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แต่ก็บ่ทันดังนะครับ รักชอบคู่ปุ้ยนะครับเพื่อนบ้านเดียวกัน มอด รักชอบนะครับเป็นลูกสาวอบต.อ้วนนะครับผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้าน นะครับ แต่บ่ทันโด่งดังนะครับยศไปอัดนะครับโนง นะครับเมื่อ คนสติบ่ดีนะครับอย่างโหนงนะครับผู้มีจิตสำนึก อยากเป็นตำรวจมาคอยช่วยเหลือ งานผู้ใหญ่กึม นะครับตลอดนะครับ ถูกลอบสังหารนะครับ จนทำให้ผู้คนชาวบ้านเดือดร้อนหวาดกลัวนะครับ แต่ชาวบ้านกับภาวะนะครับ แล้วก็ประชุมกันนะครับจนชาวบ้านบอกว่าให้ผู้ใหญ่ ลาออกไปซะนะครับแต่เฮ็ดบ่ได้ นะครับ ไม่นานนะครับแม่ของยศก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ ทำให้ยศได้กลับมาบ้าน นะครับแล้วก็ มีงานบุญประจำปีนะครับของหมู่บ้านยศ และมอดจึงได้สมัครประกวดร้องเพลง นะครับ เลย ประกวดร้องเพลง และมีครูปุ้ยเป็นกรรมการคนตัดสินในครั้งนี้นะครับ เมื่อครูปุ้ยกำลังตัดสินอยู่นะครับ เสียงปืนได้ดังขึ้นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านถูกยิงผู้คนตกใจแตกตื่นนะครับ มอดกอดผู้ใหญ่กึมผู้เป็นพ่อด้วยความสลดสะเทือนใจอย่างมาก และมอด จึงได้เข้าใจแล้วว่าเป็นหยังมาพ่อจึงอยากให้เป็นตำรวจ นะครับเรียนกฎหมายให้เป็นตำรวจ ส่วนทางตำรวจนะครับก็พยายามหาหลักฐานนะครับจับกุมผู้ร้าย จึงสาวใส่ไปถึงผู้บงการนะครับและจับกุมผู้สร้างความเดือดร้อนในชาวบ้าน และพ่อค้ายาเสพติดในหมู่บ้านนะครับ ต่อมานะครับยศได้กลับไปที่ค่ายเพลงอัดเพลงใหม่จนมีชื่อเสียงโด่งดัง ได้กลับมาเป็นบุคคลตัวอย่าง จากความยากไร้ สู่การดิ้นรนจนได้ดีนะครับมาเป็นวิทยากร ให้น้องๆนะครับเรื่องการต่อต้านยาเสพติด และสร้างความสัมพันธ์กับครูปุ้ยส่วนมอดก็ได้เดินทางไปเรียนกฎหมายตามที่ผู้ใหญ่กึมต้องการ นะครับเพื่อกลับมาดูแลบ้านเมืองตามตามเจตนารมณ์ ของผู้ใหญ่กึมต่อไป